สวัสดีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากอิสราเอลถูกจับตามองมาตลอดเวลา ยุทธวิธี วิธีการ วิธีคิดถูกเรียนรู้ แล้วก็นำมาศึกษา คำพูดที่ว่าอิสราเอลเป็นคนที่ฉลาดไม่เกินจริง มันก็เกิดจากวิธีคิด ซึ่งคนส่วนใหญ่ของอิสราเอลเป็นคนหนุ่มสาว เป็นวัยทำงาน มีวิธีคิดนอกกรอบ ปัจจัยแวดล้อมก็เป็นตัวกระตุ้น ให้วิธีคิดพัฒนาอยู่ตลอดเวลา จึงไม่แปลกใจที่หลายๆ อย่าง อิสราเอลทำออกมาได้ดีบางคนอาจจะคิดว่าแอดมินเข้าข้างอิสราเอล แอดมินแค่พูดตามจริง เราไม่ต้องไปคิดถึงประวัติศาสตร์ เรื่องราว หรือว่าบันทึกอะไร เอาความเป็นจริงณปัจจุบันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอิสราเอลล้ำหน้าทางด้านความคิดเยอะ ยกตัวอย่างง่ายๆ การปลูกผัก อารยธรรมของมนุษย์ก็สอนต่อๆกันมารดน้ำเช้าเย็น ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ถ้าใครทันก็จะเป็นวิชาคพอนะครับ กลุ่มการงานพื้นฐานอาชีพ ก็จะแบ่งกลุ่มนักเรียนทำแปลงปลูกผัก ถ้าแปลงผักใครงาม ก็จะได้คะแนนดีคะแนนสูง สิ่งที่ได้คือนักเรียนไม่มีความรู้ ใช้สัญชาตญาณ ใส่ปุ๋ยคอกรดน้ำอย่างเดียว หวังว่าผักจะสวยงาม เชื่อว่าแปลงผักนักเรียนค่อนประเทศ ก็จะเต็มไปด้วยหญ้าผักเหลืองไม่ค่อยโต มีแมลงกัดกิน และนักเรียนก็ไม่ได้ความรู้ว่าการปลูกผักต้องทำอย่างไร ทำอย่างไรผักถึงจะงอกงามได้ผล 300 ปีผ่านไปก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอิสราเอลไม่ใช่คิดใหม่ เขาคิดว่าพืชต้องการอะไร ให้น้ำเท่าไหร่ ตอนไหน ศึกษาเรียนรู้ หาวิธีภายใต้ข้อจำกัด เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมีน้ำน้อย แต่ว่าอิสราเอลเป็นประเทศที่ส่งออกสินค้าเกษตร เป็นอันดับต้นๆของโลก มันรู้ความลับของธรรมชาติ ไม่ต้องมาเทียบไกลแถวอาเซียน ที่ทำการเกษตร โดยการบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ให้พืชผลเจริญงอกงาม ดูอย่างปาเลสไตน์หรือว่าประเทศที่อยู่ใกล้ๆ ก็ทำการเกษตรไม่ได้ ไม่ได้คิดหาวิธี จริงๆคิดเองไม่ได้ ทำไมไม่เรียนรู้ ไปดูว่าเขาทำอย่างไร แล้วมาทำตามศึกษาหาความรู้ แต่ก็ไม่มีนะครับ สุดท้ายอิสราเอลต้องบริจาคน้ำ และก็อาหารให้กับปาเลสไตน์ ทั้งที่อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้พูดถึงวิธีคิด มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ ระหว่างคนฉลาดกับคนธรรมดา ก็คือทัศนคติและก็วิธีคิด กรรมพันธุ์มีผลเล็กน้อย เรื่องการรบแต่ก่อนอิสราเอลอาศัยอาวุธจากฝรั่งเศส ในสงคราม 6 วัน อียิปต์และก็อาหรับ รวมตัวกันจะมารุมอิสราเอล ถ้าเป็นคนอื่นก็จะแบ่งกำลังทหารออกไป รักษาตามแนวชายแดนทุกด้านต้านไว้ ซึ่งตามตำราการรบแล้ว คนเสียเปรียบเรื่องกำลัง แบ่งกำลังไปหลายด้าน รอแพ้อย่างเดียว ความรู้แบบนี้มีมา 2,000 กว่าปีก่อนคริสตกาล อิสราเอลคิดในสิ่งที่คนอื่นไม่คิด อียิปต์มีกำลังเยอะสุด มีเครื่องบินเยอะสุดที่จะมาโจมตีอิสราเอลได้ อิสราเอลจัดการอียิปต์ก่อน ทำอย่างไรล่ะครับ จะทำให้อียิปต์หมดสภาพ อันดับแรกต้องไม่ให้เครื่องบินของอียิปต์ขึ้นบินได้ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะส่งเครื่องบินไปโจมตี พอบินไปเขาก็เห็นแล้ว เขาก็จะบินขึ้นมาสู้ ตัวเองน้อยกว่าก็จะเสียเปรียบแล้วก็แพ้ อิสราเอลใช้วิธีบินต่ำหลบเรดาร์การบินต่ำมาจากอิสราเอลเป็นคนต้นคิดมันอันตรายไม่มีใครทำแต่ว่าอิสราเอลทำแล้วก็บรรทุกอาวุธเจาะบังเกอร์ไปเป็นคนอื่นจะติดขีปนาวุธอากาศสูงอากาศหวังไปรบกับเครื่องบินของอียิปต์แต่ว่าอิสราเอลเอาเจาะบังเกอร์ไปเสนาธิการตะวันตกก็งงแล้วครับเอาไปทำไมจะไปเจาะบังเกอร์ใครถ้าเครื่องบินอียิปต์มาก็จะไม่มีอาวุธต่อสู้เป็นอะไรที่ไม่ฉลาดมากนักแต่ว่าอิสราเอลไม่คิดแบบนั้นไม่ได้เอาไปเจาะบังเกอร์ใครเอาไปทำลายรันเวย์และก็สนามบิน ต่อให้อียิปต์มีเครื่องบินเยอะแต่ถ้าขึ้นบินไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์และการใช้อาวุธเจาะบังเกอร์ก็คือเอาให้ลึกให้ซ่อมแซมไม่ได้และมันก็เป็นแบบนั้นพอทำลายรันเวย์ได้อียิปต์เอาเครื่องบินขึ้นไม่ได้ก็เป็นเป้านิ่งเครื่องบินชุดที่2ของอิสราเอลบินเข้าไปเลือกเป้าโจมตีราบคาบอียิปต์ใช้เครื่องบินไม่ได้อียิปต์ส่งทหารราบที่มีเยอะเข้าโจมตีอิสราเอลก็ใช้เครื่องบินโจมตีได้เปรียบอียิปต์แพ้อย่างรวดเร็วหัวหน้ายับเยินแล้วอิสราเอลก็ไปจัดการด้านอื่นได้อาหรับแพ้ใน6วันอย่างเจ็บใจและยุทธวิธีบินต่ำทำลายรันเวย์ด้วยอาวุธหนักพวกตะวันตกก็เอาไปใช้เลียนแบบในสงครามอ่าวแล้วก็ได้ผลนะครับยุทธวิธีของอิสราเอลเป็นต้นแบบให้กับตะวันตกมากมายเช่นเล็งด้วยหมวกนักบินถังน้ำมันแนบกับลำตัวขีปนาวุธ Fire and Forget ขีปนาวุธใช้กล้องจับภาพนำวิธีด้วย GPS มาจากอิสราเอลทั้งนั้นอันนี้เป็นต้นนะครับต่อให้อิสราเอลเหนือแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่อิสราเอลจะไม่ทำคือเปิดศึกสองทางจัดการไปทีละด้านเรื่องนี้แอดมินย้ำเพราะว่าแอดมินตามเรื่องอิสราเอลมาพอสมควรพอรู้วิธีคิด แอดมินวิเคราะห์ไว้ก่อนแล้วว่าอิสราเอลจะจัดการกาซาก่อนควบคุมได้แล้วค่อยจัดการกับฮิซบอลเลาะห์และวิเคราะห์ไว้เลยนะครับอิสราเอลจัดการฮิซบอลเลาะห์ก่อนถึงจะไปเปิดศึกต่อไปจะไม่เปิดศึกพร้อมกันจริงๆรายต่อไปก็น่าจะเป็นฮูตีแต่ว่าอิหร่านเข้ามาลัดคิวตอนนี้อิหร่านก็รอแต่ต้องให้อิสราเอลจัดการฮิซบอลเลาะห์ก่อนตามตำราแม้ว่าอิสราเอลอยากทุบอิหร่านขนาดไหนแต่ก็ต้องห้ามใจไว้จัดการฮิซบอลเลาะห์ก่อนแต่ก็เห็นความใจร้อนของอิสราเอลอิสราเอลเร่งจัดการกับฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนอย่างหนักล่าสุดยืนยันแล้วว่าที่ผู้นำซาฟิดยีนที่ขาดการติดต่อไปไม่อยู่แล้วเรียบร้อยตามคาดอิสราเอลส่งฝูงบิน100กว่าลำโจมตีเป้าหมาย120จุดในเลบานอนทางตอนใต้เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าการโจมตีฮิซบอลเลาะห์ง่ายกว่าการโจมตีกาซาเพราะไม่ต้องกังวลเรื่องประชาชนและก็ชาวบ้านทหารภาคพื้นที่บุกเข้าไปเจอเป้าหมายก็เรียกกำลังสนับสนุนทางอากาศได้ไม่ต้องเข้าปะทะระยะใกล้ขนาดนั้นโจมตีทางอากาศแล้วทหารราบเข้าเคลียร์พื้นที่ตามยุทธวิธี อาจจะมีหลงเหลือมาปะทะบ้างแต่ก็เล็กน้อยอิสราเอลส่งเครื่องบิน100กว่าลำโจมตีเป้าหมาย120กว่าจุดใช้เวลา1ชั่วโมงสามารถทำลายเป้าหมายกองกำลังลัดวานของฮิซบอลเลาะห์ได้รวมถึงระบบขีปนาวุธและก็จรวดเครื่องบินที่อิสราเอลใช้ก็จะมีครบนะครับ f35i f15i f16i ซึ่งใช้ได้ตามใจอยู่แล้วเพราะว่าฮิซบอลเลาะห์ไม่มีระบบป้องกันภาคพื้นต้องอธิบายว่าฮิซบอลเลาะห์มีจุดประสงค์ในการก่อกวนตามแนวชายแดนโดยการปล่อยจรวดแล้วก็หลบเข้าอุโมงค์แบบไม่ให้รู้ว่าปล่อยจรวดจากตรงไหนส่วนกองกำลังลัดวานหรือว่ารบพิเศษก็มีไว้เผื่ออิสราเอลเข้าเคลียร์พื้นที่เหมือนกับทุกวันนี้ฮิซบอลเลาะห์ไม่ได้มีเป้าหมายบุกอิสราเอลมาตั้งแต่แรกกำลังอยู่ในช่วงสร้างตัวเพราะว่าไปเสียในสงครามซีเรียเยอะกำลัง 100,000 นายไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่มันไม่พร้อมรบกับอิสราเอลอยู่แล้วแต่ว่าฮามาสไปเปิดฮิซบอลเลาะห์ก็จำเป็นต้องตามก็อย่างที่เราเห็นนะครับอิสราเอลรออยู่แล้วและก็ได้โอกาสแบบถูกต้องตามกฎหมาย แอดมินวิเคราะห์ว่าฮิซบอลเลาะห์จะจบเร็วเพราะว่าอิสราเอลโจมตีง่ายแอดมินก็บอกแล้วว่ามีคนไปให้ค่าฮิซบอลเลาะห์มากไปบอกว่ามีกำลังเป็นแสนมีขีปนาวุธ 200,000 ลูกเป็นกองกำลังใหญ่สุดก็มาจากกองเชียร์ที่พยายามอวยยศไม่ได้วิเคราะห์จากความเป็นจริงมากนักล่าสุดมีการบอกว่าอิสราเอลต้องพ่ายแพ้ล่าถอยก็ว่ากันไปตามภาษาส่วนข่าวจากอิสราเอล100 กว่าลำปูพรม120 จุดราบคาบรอเข้าเคลียร์พื้นที่ส่วนกรุงเบรุตก็โจมตีต่อเป็นบุคคลสำคัญของฮิซบอลเลาะห์รวมถึงคนจากอิหร่านที่เข้ามาด้วยอิสราเอลก็โจมตีไม่มีอะไรตอบโต้ได้ก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าอิสราเอลจะพ่ายแพ้ฮิซบอลเลาะห์ได้อย่างไรแม้ว่าฮิซบอลเลาะห์จะมีการปล่อยจรวดตอบโต้มาบ้างอิสราเอลก็สกัดได้เกือบหมดเสียหายเล็กน้อยพอฮิซบอลเลาะห์ปล่อยจรวดมาอิสราเอลก็รู้ว่ามาจากไหนก็ส่งเครื่องบินเข้าโจมตีก็ลองดูว่าฮิซบอลเลาะห์จะตอบโต้ได้สักเท่าไหร่อย่างที่แอดมินบอกไว้ไม่ต้องไปหวังกับขีปนาวุธ 200,000 ลูกถ้ามีเอามาใช้ไปนานแล้ว มีบางสำนักข่าวบอกว่าอิสราเอลควบคุมฮิซบอลเลาะห์ได้แล้วเร็วเกินคาดแต่ว่าแอดมินคิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นอาจต้องใช้เวลาอีกสักพักเราคงเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นตอนแรกแอดมินอธิบายเรื่องเลบานอนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจตอนนี้ก็คงเข้าใจมากขึ้นว่าอยู่กันอย่างไรนะครับเลบานอนไม่มีทางมาสู้กับอิสราเอลได้ไม่สู้แต่ว่าที่ผ่านมาอิสราเอลทำอะไรได้ไม่มากเพราะว่ากฎหมายระหว่างประเทศเลบานอนเป็นสมาชิกของ UN เป็นประเทศตอนนี้อิสราเอลจัดการฮิซบอลเลาะห์อย่างหนักอิหร่านก็ลุ้นหนักเพราะว่าจะเป็นคิวต่อไปแน่นอนนะครับ